ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ข้าพเจ้า นางสาวมุทิตาใจเย็น ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนทองหลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า เกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2527 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ภูมิลำเนาเดิม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา รับราชการเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2562 ณ โรงเรียนบ้านโนนทองหลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโนนเต็ง อำเภอด่านขุนทด ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนพระทองคำวิทยา อำเภอพระทองคำ ระดับอุดมศึกษา นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพนมวัน และภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ภาระหน้าที่ด้านการสอน วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูที่ปรึกษาประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 2. ครูเวรประจำวันพุธ 3. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 4. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ 5. รับผิดชอบฝ่ายบริหารงานทั่วไป 6. เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวันนักเรียน รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัยสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด ข้าพเจ้าไม่เคยขาดราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันและเวลาราชการที่กำหนดอย่างเข้มแข็ง 2. คุณธรรม จริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ สร้างโอกาสการเรียนรู้อันจะเกิดผลดีแก่นักเรียนทุกสถานการณ์ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม และอยู่อย่างพอเพียง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ศิษย์ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบงานด้านต่างๆ เช่น งานด้านชั้นเรียน การบริการ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและชุมชน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษา สาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เพื่อนำมาวางแผนในการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ข้าพเจ้าออกแบบการเรียนรู้ที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และผู้เรียนแต่ละบุคคล โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้เกิดแก่ผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนอยู่เสมอ ปลูกฝังจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทางสังคม มีการพัฒนาปรับปรุงสรรหาสื่อการสอนใหม่ๆ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมแก่ผู้เรียนอยู่เสมอ 3. ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมเพื่อศึกษาหาความรู้ทั้งทางด้านการสอนและหน้าที่พิเศษ เช่น 1. การอบรมเตรียมความพร้อมครูผู้ช่วยสู่ครูมืออาชีพ 2. การอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมของชาติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3. การอบรมเชิงปฏิบัติการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสำหรับนักจิตวิทยาประจำสถานศึกษา 4. การอบรมรูปแบบออนไลน์ต่างๆ 4. ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความสำคัญและเต็มใจในการให้ความร่วมมือกับคณะครูในการจัดกิจกรรมทุกกิจกรรม ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับคณะครูอย่างมีความสุข 5. ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ 6. ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่เสมอ เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ 21 ข้าพเจ้าใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการรับส่งงาน การสื่อสารกับผู้เรียนต่างๆ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเองด้วยรูปแบบระบบออนไลน์ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้ และจะนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณค่ะ